อ่ะแล้วก็กลับมา อี พี ที่สองแล้วนะครับ เป็น อี พี นี้ อี พี นี้ผมจะมาเป็นทำการลูปสวิปเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คืออุปกรณ์เราก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นมีที่ถอดสวิปมีคู่กัน มีที่เปิดสวิปแล้วก็ keycap นะครับ แล้วก็ตัวน้ำยาลูปทั้งสามชนิดนะครับ แล้วก็ถุงสำหรับใส่ แล้วก็ที่คีบวัตถุเล็กๆนะครับผม แล้วก็แหนบนะครับ ไว้สำหรับคีบชิ้นงานเล็กๆนะครับ ส่วนสำหรับถุงถุงผมจะใช้ถุงไอ้พวกไอ้ไอ้ถุงพวกนี้นะครับสำหรับใส่สปริงนะครับ อ่าส่วนไป เราเอาเครื่องมือย้ายมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็วางไว้ใกล้ๆตัวนะครับ ไว้ต่อมาเราก็จะมาดูตัวคีย์บอร์ดกันนะครับ ว่าจะเปิด keycap ยังไงอ่าก่อนก่อนที่จะทำการ mod ทดสอบเสียงนะครับ ว่าเสียงของคีย์บอร์ดจะเปลี่ยนไปมากน้อยเพียงใดนะครับ เปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ เสียงของตัว default คีย์บอร์ดที่ไม่ได้มีการ mod หรือก็ไม่ได้การ modify อะไรใดๆ ทุกอย่างมาเหมือนมาเหมือนวันแรกเลยนะครับ ไม่ยังไม่มีการเปลี่ยนวัตถุใดๆนะครับผมเราไปเริ่มทดสอบเสียงกันครับ อ่ะหลังจากที่เราได้ยิน การทดสอบเสียงเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่า ก่อนลูปเสียงจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมขอปิดปิดตัวเคสก่อน ปิดตัวคีย์บอร์ดก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการลูปนะครับ โอเคนะครับ ในการที่จะตัวลูปลูปชุดแรกนะครับ ผมขอลูปชุด อ่ะเอาชุดนี้นี้ก่อนนะครับ เป็นชุดตัวเลขนะครับผม เป็นชุดตัวเลขนะครับ ที่ผมจะลูปทั้งหมดเลยอ่ะการถอด keycap นะครับ ถ้าจะลูปหรือ modify นะครับ ผมว่า modify เป็นส่วนๆไปก่อนว่า ว่ามัน work หรือเปล่าว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ การถอด keycap นะครับ ก็คีบแล้วก็ดึงได้เลยครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ไม่ไม่ได้สอนการลูปทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันมีตั้งหลายสวิป มันมีตั้งเก้าสิบสวิปถ้ามาลูปทุกตัว ให้ดูโอ้คลิปน่าจะเป็นวันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอทดลองถอดแค่ที่จริงจะทำให้ดูแค่หนึ่งตัวก็เพียงพอแล้วนะครับ หลังจากที่เราถอด keycap ออกนะครับ แล้วก็ ถอดสวิปนะครับสวิปก็ อ่ะดูไม่ไม่มั่นใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับขอซูม อ่ะถ้าจะถอด keycap นะครับ ก็เอาตัวตัวคีบนะครับ ใส่ด้านบนด้านล่างนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ แล้วก็ดึง หนึ่งตัวที่หนึ่ง จังหวะดึงก็ดูดีๆหน่อยนะครับ เผื่อ เผื่อมันหักมานี่ต้องเปลี่ยนสวิปอย่างเดียวนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นสวิปที่เราถอดออกมานะครับ เดี๋ยวมาขออธิบายคร่าวๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสวิปแบบ ห้า pin นะครับผม เราก็ดูได้ว่าห้า pin มันก็จะมีห้ารูนะครับ มันก็จะมี สวิปมันก็จะมีแบบสาม pin กับห้า pin นะครับ หลักๆปัจจุบันก็จะเป็นห้า pin อยู่ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับผม อันบนเป็นไฟแบบไฟ แอล อี ดี ส่วนอันนี้ก็จะเป็น pin นะครับสอง pin ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัว dummy เฉยๆนะครับ เป็นตัวอ่าเป็นตัวใส่ตรงนี้ อันนี้นะครับผม ข้างๆไม่มีนะครับ ตัวสวิปก็จะแยกเป็นสามชิ้นส่วนหลักๆนะครับผมก็จะมีไอ้ตัวสีแดงๆนะครับก็จะเป็นสวิปก็จะมีอยู่ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดจะมีอยู่สามสวิปหลักๆนะครับก็จะมีแบบ linear tactile แล้วก็ clicky clicky จะเป็นอ่าพวก blue switch นะครับส่วน tactile ก็จะเป็น brown นะครับส่วน linear ก็จะเป็นสีแดงนะครับไม่ต้องไปจำสีนะครับจำจำแค่สามชิ้นจำแค่สาม สามชื่อนี้หลักๆเราก็จะมาทำการถอดตัวสวิปนะครับโดยใช้ตัว Open Opener นะครับโอเคครับเราก็จะมาดูชิ้นส่วนของตัวสวิปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างชิ้นส่วนสวิปก็จะมีตัวกดนะครับเป็นตัวกดสวิปนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบสวิปนะครับแล้วก็ตัวฐานสวิปตัวฐานสวิปก็จะมีทองแดงในการถอดนะครับเราก็ต้องผมจะวางไว้อย่างนี้ดีกว่าอันบน อันบนนะครับผมวางไว้ประมาณตรงกับตัวคีย์บอร์ดเลยนะครับผม อันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นด้านบนด้านข้างด้านข้างด้านด้านล่างนะครับผม เราเอาตัวด้านข้างทั้งสองด้านข้างนะครับก็คือด้านนี้ กับ ด้านนี้นะครับโดยหันหันหันที่เป็นจุดช่องว่างยาวๆขึ้นบนนะครับอันนี้ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านล่างด้านด้านบนนะครับ เราหันมาแล้วเราก็วางวางอย่างนี้เลยครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าใส่ผิดด้านไอตัว keycap จะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับแต่ถ้าเราใส่ถูก keycap จะเหนือขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่งนะครับเราก็กดได้เลย กดปุ๊บก็จะได้ยินเสียงนะครับอ่ะหลังหลังจากที่เราถอดตัวสวิปออกมาแล้วนะครับตัวสวิปเหมือนกันทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหนที่แตกต่างกันนะครับ อ่ะเราไปดูที่ ชิ้นส่วนแรกนะครับก็จะเป็นสปริงนะครับผม อ่ะชิ้นส่วนแรกก็จะเป็นชิ้นส่วนของสปริงนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นตัวกดสวิปนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัวฝาครอบนะครับ แล้วก็ตัวฐานของตัวสวิปนะครับผม จุดไหนที่เราสามารถลูปสวิปได้เดี๋ยวจะลูปให้ดูหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็นตัว ตัวฐานก่อนแล้วกันครับ น้ำยาลูปสวิปนะครับผม เปิดฝา นี่นะครับเจลเจลน้ำยาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ใช้ตรงฝาก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมอ่ะเราก็เอาตัวคู่กันนะครับไปไปจิ้มน้ำยาลูปนะครับประมาณนี้นะครับผม เล็กๆนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับอันนี้ถือว่าเยอะไปเพื่อไม่ให้มันไม่การไม่ให้การเกิดโอเวอร์ลูปนะครับเราจิ้มประมาณหนึ่งนะครับ เอาแค่มันติดไปปลายคู่กันนิดเดียวก็พอนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่ะตรงอันล่างที่สามารถลูปได้นะครับก็จะมีตรงช่องตรงนี้นะครับผม ที่มันเป็นด้านสองด้านขึ้นมานะครับข้างในนะครับเราก็ปาดได้เลย แล้วก็ด้านล่างข้างในอีกทีหนึ่งนะครับผมข้างใน แต่อย่าอย่าพยายามให้มันโดนตัวตัวทองแดงนะครับ อย่าให้มันโดน อย่าให้มันโดนตัวทองแดงครับ เดี๋ยวมันเกิดคราบออกทรงออกไซด์ขึ้นมา อ่ะหนึ่งตัวก็ อันล่างก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วางไว้ก่อนหาที่วางไว้ก่อนนะครับ อ่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นตัว ตัวกดสวิปนะครับ ก็เอาประมาณเท่ากันเลยนะครับ ส่วนตัวคู่กันเราจะลูปตรงไหน ก็คือตรงด้านนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็แปะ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 ไปเลย ในการลูปก็แล้วแต่นะครับ จะลูปทั้งทั่วทั้งสวิปเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเอาให้ทั่วเลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือปาดให้ทั่วตัวสวิปนั่นเอง ก็เป็นเสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะไปลูป ถ้าสปริงเราเยอะนะครับ เราสามารถเอาตัวสปริง เข้ามาใส่ในถุงนี้แล้วก็ลูป แล้วก็รวมๆกันแล้วก็หยอด หยอดน้ำยานี้ ทีเดียวก็ได้นะครับผม แต่ในที่นี้มันมันเป็นตัวทดสอบนะครับ ผมจะใช้โดยวิธีการหยอดนั่นแหละ ก็ตามปริมาณเลยนะครับ ว่าถ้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 าสปริงเยอะเราก็หยอดเยอะนะครับ แต่ว่าไม่เกิน ไม่เกินสองถึงสามหยดนะครับผมแต่นี้มันมีอันนี้เป็นตัวทดสอบครับเนี่ย เราก็หยดลงไปในนี้นะ อันนี้มันมีอันเดียวนะครับ ผมขอหยดแค่หยดเดียวนะครับ เพื่อเป็นตัวทดสอบเฉยๆ ก็หยดลงไปตรงหยดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ก็ โคลีโคลีได้เลยนะครับผม การลูปสปริงก็ง่ายๆนะครับผม แต่แนะนำว่าให้ทำทีละเยอะๆดีกว่าครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ไม่ต้องลูปนะครับ ต้องใส่สปริงเข้าไปในในในตรงนี้ก่อนนะครับ ใส่สปริงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าแล้ว ถ้าเข้ามันก็อย่างนี้เลยนะครับผม การประกอบ ใส่สปริงลงไปในแท่น แล้วก็นำตัวกดนะครับ หันด้านที่มันเป็นตัวนูนๆทั้งสองด้านเข้าหากันนะครับ แล้วก็หันตัวด้านที่เป็นแง่งลงล่างนะครับ ให้โดนให้ด้านที่เป็นแผ่น พี วี ซี นะครับผม ส่วนตัวฝาครอบก็หันรูที่มันมีช่องโหว่ยาวๆนะครับผมหันขึ้นข้างบนนะครับ อืม นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จ เราก็กดลงได้เลยนะครับผม จะดังแก๊ป อันนี้ก็คือการก็คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเราจะประกอบเข้าตัวสวิตช์นะครับ เอ้ย ถ้าเราจะประกอบเข้าตัวคีย์บอร์ดเหมือนเดิมนะครับผม ก็ดูแง่ง ก็ดูตรงดู pin นะครับ หัน pin ให้ตรงกับรูสีฟ้าๆนะรูรัวจุดสีฟ้านะครับ หันให้ตรงนะครับ ส่วนหันที่เป็นด้านที่เป็นช่องช่องยาวๆขึ้นข้างบนนะครับผม เป็นช่องไฟ แอล อี ดี นะครับ ถ้าวางลงล็อกก็กดได้เลยนะครับผม ก็จะมีเสียงแก๊ก อ่า อันนี้ก็เป็นการประกอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปสวูลูปตัว numpad ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบเสียงให้ดูว่าความรู้สึกแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ เสียงจะเป็นออกมาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลูปทั้งหมดก่อน อ่านะครับ ผมก็ลูปตัว สวิปนะครับของตัว numpad ทั้งหมดแล้วนะครับผม เราก็จะไปทดสอบเสียงกันนะครับ แล้วก็ทดสอบตัวคีย์บอร์ดนะครับ ว่ากดตัวเลข numpad ยังติดอยู่หรือเปล่า อ่าครับ หลังจากที่เราทดสอบปุ่มไปแล้วนะครับ ความรู้สึกของผมนะครับ ตัวปุ่มมันก็จะดึงหนืดขึ้นนะครับ เหมือนมีแรงสู้มือนะครับผม มี มีความแตกต่างจากเมื่อก่อนนะครับ อ่าครับ อันนี้ อันนี้จะ อันนี้จะเนิร์ดๆกว่านะครับ อันนี้จะกด เบาๆนะครับ อันนี้จะรู้สึกแน่นๆแน่นรู้สึกแน่นขึ้นนะครับ เวลากด รู้สึกได้เลยนะครับ อันนี้รู้สึกเบาๆ อันนี้รู้สึกแน่นนะครับ แตกต่างกันอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอไปลูปทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมาทดสอบเสียงให้ดูนะครับ ทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่สัมผัสได้นะครับว่า แต่แต่สัมผัสได้จริงๆครับผม มีความหนืดขึ้นแล้วก็ ดีดสู้มือกว่านะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงกดกว่าตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันรู้สึกเบาๆ ตัวนี้มันต้องรู้สึกหนืดๆขึ้นนิดนึงนะครับผม ต้องใช้แรงกดขึ้นนะครับ การลูปก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง iT สุดหล่อกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูคลิปดูคลิปถัดๆไปด้วยนะ คลิปถัดๆไปก็จะเป็นการลูป Stabilizer นะครับ ว่าลูปยังไงนะครับ หลังจากลูป Stabilizer เสร็จก็จะไปลูปก็จะไป mod ของตัว body นะครับ การเปิดฝาเปิดยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนอื่นมามามาโมต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ